ใครที่มีคำถามนะคะทิ้งไว้ได้ตอนนี้ค่ะเพราะว่าช่วงต่อไปค่ะนายกำลังจะพูดคุยกับทางด้านของคุณบาสอภิวัฒน์ค่ะจากบล.ลิเบเรเตอร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณบาส
สวัสดีครับผม
โอเคคุณบาสเรามาดูกัน ตอนนี้ที่เราลุ้นกันอยู่ตัว high ใหม่มันไปแตะแล้วแหละประมาณเมื่อกี้นั้นสัมภาษณ์ไม่ได้โฟกัสอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้ ตัวของ SET 1,280กว่ายังอยู่ไหมคะ
ผ่านแนวต้าน high เดิมขึ้นไปได้แล้วนะครับสำหรับตัวดัชนี SET Index นะครับในรอบนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับคือเบรก
โอเค
แนวต้าน high ของรอบนะครับที่
อืม
1280 นะครับขึ้นไปทำ high ใหม่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1286 นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทิศทางดูดีเลยทีเดียวนะครับคือเราก็มองว่าเป็นการกลับตัวรูปแบบ
อือหือ
double bottom นะครับก็
อือ หือ
แนวต้านถัดไปเนี่ยรอไปทดสอบอยู่ที่ 1,300 แล้วนะครับ 1,300 เป็นด่านรอทดสอบ
ค่ะ
ในรอบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัว SET Index เนี่ยเราก็มองว่ายังมีลุ้นที่จะ ได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อตามรอบนะครับ
แต่คุณบาสขนาด volume ยังไม่ได้เข้ามาจากต่างชาติ fund flow ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นทำไมหุ้นเรามันวันนี้ค่อนข้างดูแข็งแกร่งเป็นพิเศษอะคะ
ก็หลายๆตัว
ดูจากกราฟแล้วอะ
หลายๆตัวนะครับต้องบอกว่าฟื้นตัวขึ้นมาทำได้ค่อนข้างคือเนื่องจากเทรนด์แนวโน้มโดยรวมสำหรับตัว SET Index เนี่ยมันยังเป็นเทรนด์ของขาขึ้นตั้งแต่ถ้าในทางเทคนิคนะครับคือก็ฟอร์มไม่หลุดนะครับ1230แล้วก็กำลังที่จะฟื้นตัวขึ้นต่อนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่า ใช่ครับถ้า ดูจาก ต่างชาติในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าหุ้นไทย
อืม
สักเท่าไหร่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากแนวโน้มในภาพใหญ่สำหรับตัวดัชนี SET Index เนี่ยที่ยังคงเป็นเชิงบวกดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าไปได้ต่อนะครับยังไปได้ต่อ
ค่ะ พอมันเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้โดยที่ต่างชาติยังไม่เข้าอะถ้า fund flow เข้ามาอันนี้เราสามารถคาดหวังได้เลยไหมคะว่ามันอาจจะไปในจุดที่เรากำลังแบบเคยคุยกันไว้ที่ประมาณ 1,400
ใช่ครับเรายังหวังอยู่นะครับสำหรับการขึ้นในรอบนี้นะครับที่อย่างน้อยเนี่ย 1,300 เนี่ยเราว่าคาดว่าน่าจะได้เห็นการทดสอบแล้วส่วน 1,400 เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูเทรนด์ประกอบนะครับถ้ายังคงทิศทางอย่างนี้อยู่นะครับยังคงลักษณะเทรนด์ที่ยังคงเป็นเชิงบวกเนี่ยเราก็มองว่าโอกาสการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยยังมีค่อนข้างสูง 1,400 ยังสามารถลุ้นได้นะครับยังสามารถลุ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะขอความรู้ด้านกราฟหน่อยค่ะตอนนี้นันเห็นว่ามันเบรกตัวแนวต้านสำคัญที่128กว่าๆมาตัว W เนี่ยค่ะพอมันขึ้นมาแบบเนี้ยตามปกติแล้วมันมีรูปแบบ แบบไหนบ้างคะที่เราควร จะระวังหรือว่าควรจะพิจารณาในลำดับต่อไป
ก็จะมีสัญญาณที่ว่าในการขึ้นรอบเนี้ยก็พวกแบบ RSI overbought อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็มองว่า ยังไม่เข้าสู่ภาวะ overbought เลยนะครับสำหรับตัวดัชนี SET ยังไปได้ต่อนะครับก็ที่ต้องระวังก็คือแนวต้าน 1,300 ว่าจะติดไหมนะครับแต่ว่าถ้าติดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังผมว่ายังไปได้อีกนะครับ
อือฮึ โอเคค่ะดู MAI กันบ้างค่ะไปกับพี่เขาไหมคะ
สำหรับ MAI รอบนี้ ยังไม่เบรกนะครับยังไม่เบรกนะครับคือ ยังขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน high เดิมก็รอบนี้เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยนะครับตัวที่เบรกเนี่ยจะเป็น SET 50 SET 100นะครับที่ขึ้นมาใหม่นะครับโดยเฉพาะ SET 100นะครับที่กำลัง
อือฮึ
break high เดิมของรอบนะครับส่วน MAI กับ S SET ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่า MAI เนี่ย SET break ครับ
เส้นมันจะ ดีกว่าอืม
SET break หุ้นกลางหุ้นใหญ่มานะครับแต่ว่า MAI ไม่มานะครับในรอบนี้ MAI ก็ยังคงพักตัวสะสมกำลังออกข้างแต่ว่าเทรนด์ก็ไม่ได้แย่ครับเทรนด์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ทิศทางยังไปได้ต่อนะครับ
โอเคค่ะมาที่คำถามคุณผู้ชมบ้างนะคะวันนี้ตัวแรกเป็นตัว True ค่ะ
ทูผมว่าย่อมาน่าซื้อนะครับสำหรับตัวรอบนี้นะครับเราก็มองว่า ทิศทางโดยรวมถือว่า ภาพหลักเนี่ยยังคงเป็นเชิงบวกดังนั้นเนี่ยย่อลงมา 11.2 นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ดีนะครับ True จะมีแนวรับ 11.2 กับ 10.7 นะครับเข้าซื้อเล่นรอบได้นะครับ
อือหือต่อไปเป็นตัว TCAP ค่ะ
ที่แคปมองเป็นจังหวะขายทำกำไรนะครับเพราะว่าขึ้นใกล้แนวต้านสำคัญคือบริเวณ 52-53 ดังนั้นเนี่ยก็ช่วงนี้อาจจะมีการย่อตัวระยะสั้นให้เห็นได้บ้างนะครับก็ทิศทาง โดยรวมเนี่ยนะครับเป็นบวกก็จริงแต่ว่าอัพไซด์เริ่มเหลือน้อยแล้วสำหรับตัว TCAP นะครับ
อือหือถัดไปเป็นตัวโมโนค่ะ
อ๋อโมโนลงมาแตะผ่านแนวรับ
อืม
บริเวณ 1.56 แนวรับสุดท้ายเลยครับ 1.56 หลุดไม่ได้ครับถ้าหลุดต้องชะลอการลงทุนทันทีแต่ว่าเริ่มเห็นการยืน 1.56 ได้ก็ประคองทิศทางเชิงบวกในรอบสั้นนะครับอย่าหลุด 1.56 พอแล้วครับสำหรับตัวโมโน
โอเคค่ะโรงไฟฟ้าบ้างค่ะเอ็กโกค่ะ
เอโก้ดีครับปิด gap นะครับฟื้นตัวขึ้นมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการปรับตัวขึ้นต่อนะเพื่อ test high เดิมแนวต้าน 118.5 นะครับแล้วก็ลุ้นทำ high ใหม่ทิศทางใช้ได้นะครับโดยรวมดูดีครับผม
อือฮึ TOP ไทยออยค่ะ
ไทยออยก็กำลังเบรกเลยวันนี้เปิด gap ขึ้นมานะ 34.25 ถึง 35 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นการขึ้นต่อตามรอบนะครับก็ทิศทางยังคงเป็นเชิงบวกนะครับมีโอกาสที่ได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นเพื่อทำไฮใหม่นะครับ
อือหือเข้าจังหวะนี้ได้ไหมคะหรือว่ารอหน่อยดีกว่า
รอย่อดีกว่าครับเพราะว่าตัวไทยออยล์เนี่ยนะครับคือมันไม่ใช่หุ้นเบรกแล้วไปเลยนะครับคือถ้าอยากให้ต้นทุนสวยๆเนี่ยแนะนำว่ารอจังหวะย่อตัวแล้วค่อย เข้าซื้อจะได้ต้นทุนที่ดีกว่าหรือว่าใครกลัวตกรถนะครับก็ 1ไม้ไปก่อนได้นะครับ
อืม อือฮึโอเคค่ะ SCB ค่ะ
SCB นะครับก็ย่อตัวลงมาเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเช่นเดียวกันนะครับแนวรับที่บริเวณ256เอ้ย126นะครับตรงโซนนี้เนี่ยผมว่าถ้าย่อลงมาเนี่ยรับเล่นรอบได้นะครับ
อือฮึโอเค BCP ค่ะ
BCP อ๋อบางจากรอบนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะ trading ไปก่อนแล้วกันนะครับที่บริเวณฐานแนวรับด้านล่าง29นะครับ
อือฮึ
29เนี่ยจะเป็นโซนซื้อที่ดีครับผม
โอเคตัวนี้ไม่ได้ถามมาแล้วตัว WHA ค่ะ
BSJ ไปต่อครับไปต่อยังคงเป็น sideway up นะครับมีการ test high เดิมที่ 3.84 นะครับเพื่อลุ้นทำ high ใหม่แนวต้านถัดไปก็อีกทีที่4บาทนะครับ
WHA นี่คือเข้าณตอนนี้ ไม้หนึ่งหรือว่าเข้าได้เต็มเต็มเลยคะเนี่ย
รอย่อดีกว่าครับรอย่อดีกว่า
อ๋อเราย่อมาอีกหน่อยดีกว่านะคะโอเคค่ะมี Advance มาอีกตัวค่ะ
Advance เราก็แนะนำนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ตรงฐานแนวรับบริเวณ 285 ถึง 290 นะครับก็มองว่า รับเล่นรอบได้มีโอกาสที่จะได้เห็นการฟื้นตัวขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ
อือหือ การบินไทยเป็นยังไงบ้างเลยคะเนี่ย
การบินไทยดีครับตามรอบดีนะครับเมื่อวานนี้ปิดไฮของวันวันนี้ย่อตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าย่อไม่หลุด14บาทเราก็มองว่าย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ
อืม อือหือการบินไทยนี่แนวคนติดข้างบนค่อนข้างเยอะเข้าในจังหวะนี้แล้วถือรอได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถ้าอยากจะเข้าก็ ผมให้แนว stop loss คือจริงๆมันจะอยู่ที่ 13.7 นะครับถ้าเข้าแถวเนี้ยนะครับก็
อ่า
ถ้าหลุด 13.7 ก็เป็นแนว stop loss ในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ
โอเคค่ะขออีกสองตัวนะคะตัวบีกริมค่ะ
บีกิมไปต่ออีกิมเราชอบครับกับตัวรอบใหญ่แล้วนะครับกับตัวรูปแบบ triple bottom นะครับก็แต่ว่าแนะนำว่า
อืม
ย่อลงมาแนะนำว่าเล่นจังหวะย่อตัวจะดีกว่านะครับเราก็แนะนำมาตลอดจังหวะย่อตัวสำหรับตัวบีกิมก็แนะนำให้เข้าซื้อนะครับ
โอเคค่ะอีกตัวหนึงคือ GPSC ค่ะ
ตัวนี้เราก็ไปต่อเราก็ชอบเหมือนกันนะครับตราบใดถ้ายังยืน40ได้ก็ยังคงแนวโน้มเชิงบวกมีโอกาสที่ได้เห็นการขึ้นทำไฮใหม่นะครับ
ถามคำถามเดิมเลยค่ะอันเนี้ย GPSC เข้าตอนนี้ได้เลยไหมคะไม่ต้องรอย่อแล้วไหมหรือว่ารอหน่อยนึงต่อราคาหน่อย
จริงรอใกล้ๆ40จะดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ตกรถไปรอบที่แล้วก็สามารถวันนี้มันเพิ่งเบรกด้วยนะครับก็ยังพอได้ตามได้1ไม้นะครับ
อืม อืมโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ